สวัสดีครับกิตติวันนี้ อยู่ในอำเภอกุยบุรีถนนเพชรเกษม เจอตลาดวันจันทร์เย็นตลาดถนนคนเดิน ไปเที่ยวตลาดชมตลาดบุรี ไปเลย ชุดละ50ใช่ปะ80ใช่ไหม
80ไรเม็ด80 บาทพี่
เอา80 บาท อยากกินอยากกิน นี่80 บาทเนาะ ใส่พินไม่ถูก สแกนก่อนนี่ จึ๊กมาแล้วครับคนละ40 บาท
คนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหหอยทอดกระทะใหญ่เลย กระทะใหญ่ในกุยบุรีไหมยาย
ค่ะ
เหรอ <laughs> กระทะนี้ กี่ห่อได้ยาย
โอ้ได้หลายห่อเหมือนกันแหละ
ได้หลายห่อ150
เนี่ยห่อแค่เนี้ย
แค่นี้โอ้โหนี่ไม่ต่ำอ่ะ ไม่ต่ำอ่ะ50 ห่อนะกระทะใหญ่อย่างเงี้ย หอยทอดคุณยายขายประจำที่นี่เลยเหรอยาย ตลาดอื่นไม่ไป
ทางรถไฟ
อ๋อทางรถไฟ
อันนี้มีแค่วันจันทร์วันเดียว
อ๋อแค่วันจันทร์วันเดียว
แค่วันอื่นขายทางรถไฟ
ชื่อว่าหอยทอดอะไรอ่ะ
ก็หอยทอดนี่แหละ
หอยทอดคุณยายอะไร
วันละยา
อ๋อ
กี่ห่อขึ้น
โหดูนะฮะหอยทอดกระทะใหญ่อยู่ที่ตลาดกุยบุรีนะฮะวันจันทร์ตอนเย็นขับรถผ่านก็แวะได้เลยติดถนนเพชรเกษม นี่โอเคไปร้านอื่นต่อครับ
ค่ะ
เป็นตลาดของกินนะเป็นของกินจะเยอะ ฝั่งนี้โซนนี้ของกินแต่ว่าท้ายตลาดจะเป็นเสื้อผ้าด้วย คนเยอะมีล็อกว่างอยู่เหมือนกันฮะ นี่ร้าน แกงร้านข้าวแกง โอ้โห เอาอะไรไหม คนละครึ่งด้วยเนี่ย อ้วนโอ้โห นี่ไงขนมลา ครึ่งโล50จ้ะ มีคนละครึ่งไหมอ่ะ มีคนละครึ่งขนมลาโอเคไปต่อ นี่เดินมานี่โอ้โหนี่เสื้อผ้ามีตลาดหายไปเยอะเลยนะ เออวันนี้เยอะ
โหตลาดหายไปเยอะเลยเนาะ โห
เกินครึ่งอะค่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะโควิด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันเป็นตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ก่อนโควิดแล้วเนาะ คือเหลือแค่นี้นะตรงนู้นไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็ขายดีไหม
ก็พอได้
โอ้พอได้ก็ยัง
ลูกค้ายังซื้ออยู่อะค่ะ
อ๋อโอเคครับขอให้ขายดีนะครับ ครับผม นี่รองเท้า50 บาท นี่เดินมาฝั่งนี้เมื่อก่อนตลาดเยอะใหญ่น่าจะเกิดจากโควิดนี่แหละ โหปลากัดสวยๆทั้งนั้นเลย ที่เขียนนี่คือราคาเหรอ โอ้50 60 80โอ้โหยิ่งสูงยิ่งราคาสูง ต่ำๆ50ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ไปร้านปลา
ทำอะไรกินได้นะคะ
พุทราอบแห้ง ถุงเท่าไหร่อ่ะ
50 บาทจ้า
ถุงนี้50เหรอ
จ้ะครึ่งโลค่ะพี่
เหรอแล้วนู่นอะไรมะเขือเทศ
มะเขือเทศชิมได้นะคะชิมดูจ้ะ
50ใช้คนละครึ่งได้ไหม
ได้จ้า
ชิมดูต้องใช้ไม้ดิ
ไม้จิ้มมีนะจ๊ะ
โห
อร่อยทุกอย่างค่ะพี่
50 บาทได้ครึ่งโลไหม
ครึ่งโลค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เอามาจากไหนเนี่ย
พี่คะ
ตลาดไทย
จ้ะ
เหรอ
กีวีก็อร่อยจ้ะ
มาจากไหนนคร
มี
โอ้โหเปิดหมวกแล้วเปิดแล้ว
มะเขือเทศก็อร่อยจ้ะพี่ของเชียงใหม่ พี่ชิมได้นะคะ
เจ้านี่เหรอ
ให้ชิมดู
นี่60 บาท
อันนี้150จ้า
อ๋อนี่มันในนั่นไงสาเกไหม
กีวี
กีวีอ๋องนึกว่าสาเกโอ้โหพูด เอานี่ก่อน
ราคาอยู่ที่ป้ายจ้ะ มะเขือเทศก็อร่อยจ้ะพี่
ผม นี่เหรอมะเขือเทศ เหรอ อันนี้40เหรอ
จ้ะ
อันนี้
100จ้ะ ราคาติดอยู่ที่ป้ายจ้ะบ๊วยก็อร่อยค่ะพี่
เอาอะไรเอานี้ เอามะเขือเทศด้วยวันนี้
ที่นู้นบ๊วยกรอบก็อร่อย
พอแล้วจิ้มเยอะนี่ดีกว่านะ เอา50 บาทเดี๋ยวสแกนหน่อย
จ้า
ขอบใจลุงตู่นะครับ ลุงตู่อยู่นานๆนะครับผมจะได้สแกนตั้งหลายปีหน่อย ไม่รู้ว่าใครไม่เลือกผมเลือกครับเพราะผมได้สแกนทุกวันเลยครับ
จ้ะพี่ จะได้อีก
<laughs> เดี๋ยว
เข้ามาชิมดูก่อนจ้า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
พี่เข้าไปพี่ชิมเลยจ้ะ
กดพินเลยไม่ชิมแล้วครับจะเอาไปกินแล้วครับ คนละครึ่งครับ อ้าว สแกน อ้าวมาแล้วครับลุงตู่ครับ25 บาทคนละครึ่งลุงตู่ช่วยจ่าย25 บาท นี่ฮะ
ถ้าไม่ได้สแกนก็แย่นะคะ
ได้เลยนี่ เดี๋ยวสามกีบได้ยินไหมมันด่าแม่ล่ะ ไม่เป็นไรกูด่ากลับ <laughs> ก้าวยัง
ค่ะได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่เดี๋ยวลุงตู่ช่วยอีกครับไปข้างหน้าครับไปหาสแกนใหม่ข้างหน้าครับ ตลาดนัดกุยบุรีตรงนี้ อยู่ติดถนนเพชรเกษมอะนะอยู่ตัวนี้คือตัวเมืองกุยบุรี นะตอนเย็นวันจันทร์ ได้พุทราเชื่อม กับข้าวมีแล้ว โอเคนี้พอ เดี๋ยวกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอร้องนะครับช่องน้องใหม่ครับ รีวิวบายกิติช่วยกดติดตามให้ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าจะไปตลาดนัดไหนต่อครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ